3คุณสมบัติของคนที่สำเร็จสูงสุดข้อที่1ห้ามมีข้ออ้าง ห้ามมีข้อแก้ตัว ตัดสินใจแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น หนทางจะส่งคำตอบมาให้เห็นเอง ข้อที่2ต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการเป็นใคร และคุณจะเอาอะไร ข้อที่3โฟกัส ลงมือทำทันที ห้ามโลเล ต้องรู้ว่าอะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย สำคัญที่สุดสิ่งที่ทำจะต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความสุข ถ้าสนใจเรื่องราวดีๆ กดติดตามครูได้ที่เพจครูมิสเดลตอบเร็วเรื่องชีวิต แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ครูนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ